Itt van a gumimaci, a nevem Gami Gami.
ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มาก เด็กวัยห้าขวบวิ่งบนลู่วิ่งสุดพลิ้ว พวกพ่อบ้านใจกล้าแห่ชื่นชมบอกจะเอาคลิปนี้ไปให้เมียดู เพื่อจะได้มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายขึ้นมาบ้าง
Micili cuci gumimaci, ó engem.
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับเด็กน้อยวัยห้าขวบ ที่ผู้ปกครองของน้องได้โพสต์คลิปวิดีโอน้องนับดาวบนลู่วิ่งของผู้ใหญ่ แต่น้องวิ่งได้ฟอร์มดีมาก ไม่หวั่นกับความเร็วบนลู่แถมยังตั้งใจและแข็งแรงดีสุดๆจนพี่ป้านาอาแห่ชื่นชมว่าน้องเก่งมาก อนาคตไม่พ้นนักวิ่งทีมชาติแน่นอน เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนในการลุกขึ้นมาออกกำลังกาย และจะได้ไม่อายเด็กห้าขวบ แต่กว่าน้องนับดาวจะวิ่งได้ขนาดนี้ น้องก็มีความอดทนและมีความสม่ำเสมอในการซ้อมบนลู่วิ่งนี้ตั้งแต่เด็ก
Work it.
โดยอยู่ในความดูแลของคุณพ่อที่ฝึกน้องมานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนูน้อยมหัศจรรย์คนหนึ่งเลยนะคะเนี่ยเรื่องราวของหนูน้อยเล็กพริกขี้หนูยังไม่หมดเท่านั้น เรามาดูอาหมวยน้อยคนนี้กันบ้างดีกว่า น้องรับมือกับวิธีการขายไอติมของพ่อค้าชาวตุรกีแบบเจ๋งๆ ขนาดผู้ใหญ่ยังไม่กล้าทำโดยคุณแม่ได้โพสต์คลิปลูกสาวตอนซื้อไอติมตุรกีที่กำลังเป็นที่นิยมของเด็กๆ
果果，你走到边上一点点。
เพราะสไตล์การขายที่ยียวนกวนประสาททำให้เราไม่ได้ไอติมสักที เด็กบางคนอาจจะขำและสนุกไปกับมัน แต่สำหรับอาหมวยน้อยคนนี้ถ้าจะหิวมาก เพราะน้องไม่ขำแถมยังโยนไอติมทิ้งอีกด้วย ก็คนมันหิวนี่นา สร้างความเอ็นดูให้กับพ่อค้าและคนเป็นแม่ได้ดีทีเดียว หลังจากคลิปวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็กลายเป็นไวรัลดัง ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ว่า ดูเด็กๆซื้อไอติมตุรกีมาก็เยอะ แต่ถูกใจหนูน้อยคนนี้ที่สุดละ แถมดูหลายรอบมาก หรือบางคนก็บอกว่าพ่อค้าเจอของจริงซะแล้วเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับอาหมวย นี่แหละค่ะเขาถึงบอกกันว่าจะเล่นอะไรก็เล่นได้ แต่อย่าเล่นกับความหิวของเด็ก ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
果果，你走到边上一点点。